สวัสดีค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีนักเรียนป .5/1 ทุกคนเนาะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนต่อจากในชั้นเรียนเมื่อวานนะคะ ให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดเปิดไปหน้า 116 ค่ะ เราก็จะจบเล่มนี้กันแล้วนะ ทีนี้นะคะดูโจทย์ข้อที่ 3 นะคะ ดูแล้วก็ลองคิดตามเนาะว่าโจทย์นี้เขาให้ทำยังไงนะคะ โจทย์ให้อะไรมาและโจทย์ต้องการหาอะไรที่สำคัญเรื่องนี้นะคะ ให้ดูที่หน่วย ถ้าหน่วยไม่เหมือนกันต้องเปลี่ยนหน่วย ข้อที่ 3 ถังเปล่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก วัดขนาดภายใน การวัดขนาดภายในคือเป็นความจุนะคะ วัดขนาดภายในได้ยาวด้านละ 150 เซนติเมตร พีมเปิดน้ำใส่ถัง 2,250 ลิตร ระดับน้ำในถังสูงเท่าไหร่ เป็นถังเปล่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก วัดขนาดภายในได้ยาวด้านละ 150 เซนติเมตร หมายความว่ายังไง หมายความว่าถังเปล่าใบนี้เนี่ย อันนี้คือถังใช่ไหมคะ ถังเปล่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ครูวาดรูปคร่าวๆให้ดูนะ นี่เขาบอกว่าวัดขนาดภายในได้ยาวด้านละ 150 แปลว่า ยาว 150 เซนติเมตร และก็กว้าง 150 เซนติเมตรเท่ากัน ทีนี้โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามความสูง โจทย์ให้อะไรมา โจทย์ให้ปริมาตรมาหน่วยเป็นลิตร แต่ทีนี้ไปดูนะคะ ยาวด้านละ 150 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนหน่วยลิตรให้เป็นหน่วยลูกบาศก์เซนติเมตรเนาะทีนี้วิธีทำนะคะ เนื่องจากเรารู้ว่า เนื่องจาก 1 ลิตร 1 ลิตรเท่ากับเท่าไหร่คะ 1 ลิตรเท่ากับกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรเอ่ย ลูกบาศก์เซนติเมตร ขออนุญาตเขียนย่อแล้วกันเนาะ เนื่องจาก 1 ลิตรเท่ากับ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร รบจุด สมจุด เพราะฉะนั้นเรามี 2,250 ลิตร จะเท่ากับกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร ทีนี้การเปลี่ยนหน่วยใหญ่เป็นหน่วยเล็ก หน่วยลิตรนะคะ จะใหญ่กว่าหน่วยลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้การคูณ เอา 2,250 คูณกับ 1,000 นะคะ จะได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย ใส่0ของ 1,000 ไป 3 ตัว 0 ของ 2,550 มี 1 ตัว แล้ว 225 คูณ 1 ก็ได้ 225 เพราะฉะนั้นจะได้ 2,250,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร ทีนี้โจทย์ถามความสูง โจทย์ถามความสูงเรารู้ความยาวกับความกว้างมาแล้วนะคะ รู้ความกว้างกับความยาวมาแล้ว เพราะฉะนั้นหาความสูงใช้สูตรอะไรเอ่ย สูตรความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก กว้างคูณยาวคูณสูงใช่ไหมคะ ทุกข้อนะคะ เขียนสูตรลงไปก่อนเนาะ เพื่อจะให้เราได้จำได้ เท่ากับกว้างคูณยาวคูณสูง ทีนี้เราจะหาความจุของถังเปล่า ของถังเปล่า ก็กว้างคูณยาวคูณสูง ทีนี้แทนค่านะคะ ความจุเมื่อกี้เราได้ 2,250,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร ทำไมถึงต้องเปลี่ยนให้เป็นหน่วยลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะความยาวด้านในเนี่ยหน่วยเป็นเซนติเมตร กว้างเท่าไหร่ กว้าง 150 ยาวเท่าไหร่ ยาว 150 โจทย์ถามความสูงติดคำว่าสูงไว้นะคะ ความสูงหน่วยเป็นเซนติเมตร ทีนี้ 150 คูณ 150 ได้เท่าไหร่เอ่ย 150 คูณ 150 150 มี 0 1 ตัวใช่ไหมคะ อันนี้ก็มีอีก 1 รวมกันเป็น 2 ตัวใส่ 2 ตัวไปก่อน 15 คูณ 15 ได้ 225 แล้วคูณกับความสูง หน่วยเป็นเซนติเมตร ทีนี้เราอยากได้ความสูงใช่ไหมคะ เราก็ย้าย 22,500 ตรงนี้นะคะ ย้ายไปฝั่งซ้าย ย้ายมาฝั่งซ้าย เพราะฉะนั้นย้ายมาแล้วจะต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงข้ามนะคะ จากคูณอยู่ก็ต้องเปลี่ยนเป็นหาร หาร 22,500 ข้อนี้เลขไม่ยากเนาะ การหารตัดศูนย์ด้านหลังได้ตัดทีละคู่นะคะ เหลือ 22,500 หารด้วย 225 คำตอบความสูงมีค่าเป็น 100 เซนติเมตร โอเค ทีนี้ตอบนะคะ เขียนดังนั้นไม่พอแล้ว ไม่เป็นไรตอบเลย ตอบ 100 ระดับน้ำ ในถัง สูง 100 เซนติเมตร อย่าลืมใช้ไม้บรรทัดขีดเส้น ผ่านไปข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 โจทย์บอกว่ากล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากวัดขนาดภายในได้สูง 6 เซนติเมตร ใส่ลูกบาศก์ รู้จักลูกบาศก์ไหม ลูกบาศก์ให้นึกถึงลูกเต๋านะคะ คือความกว้าง ความยาว ความสูงเนี่ยจะมีค่าเท่ากัน กว้างเท่ากับยาวเท่ากับสูงนะคะ เขาบอกว่าใส่ลูกบาศก์ที่มีปริมาตรลูกละ 27 ลูกบาศก์เซนติเมตร โจทย์บอกปริมาตรมาแล้วหน่วยเป็นเซนติเมตร ได้ 24 ลูกพอดี โจทย์ถามว่ากล่องใบนี้มีพื้นที่ฐานเท่าไหร่ โจทย์ถามพื้นที่ฐานเพราะฉะนั้นต้องใช้สูตรที่ 2 ใช่ไหมคะ ก็คือ ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับพื้นที่ฐานคูณสูง ทีนี้วัดขนาดภายใน การวัดขนาดภายในไม่ได้หาปริมาตรและเราต้องหาความจุ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนคำจากคำว่าปริมาตรให้เป็นความจุนะคะ กล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก สูง 6 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นลูกบาศก์เนี่ยกว้างยาวสูงเท่ากัน ใช่ไหม ทีนี้เขาบอกปริมาตรมาแล้ว 1 ลูกเนี่ย 27 ลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะฉะนั้นถ้า 24 ลูก จะมีปริมาตรเท่าไหร่ หรือว่ามีความจุเนี่ยใส่ไว้ข้างในกล่องเนี่ยได้เป็นเท่าไหร่ เราก็เอา 27 คูณ 24 ก็จะได้ปริมาตรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นขั้นแรกเราหาอะไรก่อน ปริมาตรของกล่อง หาได้จากเอาปริมาตรของลูกบาศก์ใช่ไหมคะ ก็คือ 27 คูณกับจำนวนลูกก็คือมี 24 ลูก หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร 27 คูณ 24 ทดเลย 7 4 28 อันนี้เป็น 10 7 2 14 เป็น 5 นะคะ ได้ 648 ลูกบาศก์เซนติเมตร 7 4 28 10 648โอเค ไม่ผิดเนาะ เพราะฉะนั้นได้ปริมาตรของกล่องมาแล้ว ทำไมคุณครูถึงหาปริมาตรของกล่อง ด้วยการเอา ปริมาตรของลูกบาศก์คูณ 24 ได้เลย เพราะเขาบอกว่าอะไรคะ ใส่ลูกบาศก์ที่มีปริมาตร 27 ลูกบาศก์เซนติเมตร ได้ 24 ลูกพอดี คือเขาใส่ลูกบาศก์ไปแล้วในกล่อง ทีนี้เขาบอกว่าใส่ไปแล้วเนี่ย มันพอดีกับกล่องเลย เพราะฉะนั้นคุณครูก็หาปริมาตรของลูกบาศก์ได้เลย มันจะได้ปริมาตรของกล่องโดยอัตโนมัติ ทีนี้เราจะหาพื้นที่ฐาน พื้นที่ฐานก็คือใช้สูตรที่2ใช่ไหมคะ การ วัดขนาดภายในก็คือความจุ เพราะฉะนั้นเราใช้สูตรความจุ ของ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ใช้สูตรที่2ก็คือ พื้นที่ฐานคูณความสูง พื้นที่ฐาน คูณสูง ความจุได้มาแล้วคือ 648 หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร โจทย์ถามพื้นที่ฐานติดคำว่าพื้นที่ฐานไว้ ทีนี้โจทย์ต้องการ หาพื้นที่ฐานติดไว้นะคะ ความสูงก็เป็น 6 พื้นที่ฐาน คำว่าพื้นที่หน่วยจะต้องขึ้นต้นด้วยคำว่าตาราง ตารางอะไรกลับไปดูที่โจทย์ตารางเซนติเมตร ทีนี้เราต้องการพื้นที่ฐานใช่ไหมคะ เราก็ย้ายเลข 6 มา ฝั่งซ้ายได้เลย ย้ายเลข 6 มาฝั่งซ้ายจากคูณอยู่ก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมาย หาร 648 หารด้วย 6 พื้นที่ฐานหน่วยเป็นตารางเซนติเมตร เขียนตัวย่อได้นะคะ หารได้เท่าไหร่ 6 1 6 6 หาร 4 ไม่ได้ใส่ 0 6 8 48 เพราะฉะนั้นพื้นที่ฐานจะได้ 108 ตารางเซนติเมตร แล้วก็ดังนั้นเลย เขียนดังนั้นพอไหม ดังนั้นให้ทวนที่โจทย์ถามนะคะ ดังนั้นกล่องใบนี้มีพื้นที่ฐานพอ ดังนั้นกล่องใบนี้ มีพื้นที่ฐาน 108 ตารางเซนติเมตร แล้วก็ตอบ โอเค แล้วก็อย่าลืมใช้ไม้บรรทัดนะคะ ขีดเส้น ทีนี้ไปหน้าถัดไปนะคะ ข้อที่ 1 แบบฝึกหัดที่ 8.12 2 ข้อนี้จะให้นักเรียนทำเป็นการบ้านเนาะ ลังไม้ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เมื่อใส่ดินลงไป 15,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร ทำให้ระดับผิวดินสูงจากก้นลัง 20 เซนติเมตร อันนี้เขาบอกอะไรลูก สูงจากก้นลัง 20 เซนติเมตร คือเขาบอกความสูง เขาบอกอะไร สูงเท่าไหร่ สูงก็สูง 20 เซนติเมตร ลังไม้มีพื้นที่ฐานเท่าไหร่ เอ้ย พื้นที่ก้นถัง พื้นที่ก้นถังตรงนี้คืออะไรคะ เอ้ย พื้นที่ก้นลัง พื้นที่ก้นลังก็คือพื้นที่ฐานนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เราใช้สูตรอะไรได้เลย ใส่ดินลงไปแล้วจะกลายเป็นความจุใช่ไหมคะ เพราะว่าการใส่ลงไปแล้วจะกลายเป็นความจุ เพราะฉะนั้นใช้สูตรความจุของ ครูมาเขียนตรงนี้เลยดีกว่า วิธีทำความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ใครจดไม่ทันนะคะ สามารถกดหยุดไว้ก่อนได้นะ ใช้สูตร ข้อนี้ใช้สูตรพื้นที่ฐานเนาะ เพราะว่าโจทย์ถามพื้นที่ฐาน พื้นที่ฐานคูณกับความสูง โจทย์ให้อะไรมา โจทย์ให้ปริมาตรมา 15,000 หนูก็ใส่ไปอันนี้ โจทย์ถามพื้นที่ฐานก็ติดคำว่าพื้นที่ฐานไว้ ความสูงคือ 20 พื้นที่ฐานหน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะคะ คำว่าพื้นที่หน่วยต้องขึ้นต้นด้วยคำว่าตาราง หน่วยเป็นเซนติเมตรเหมือนกัน ไม่ต้องเปลี่ยนหน่วยอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นง่ายแล้วนะคะ ถึงตรงนี้ง่ายแล้ว ย้าย 20 ไปอีกฝั่งหนึ่ง จากเครื่องหมายคูณก็เปลี่ยนเป็นหาร แค่นี้เอง และหาพื้นที่ฐานออกมา โอเค ทำเองได้นะคะ ทีนี้ต่อข้อที่ 2 ข้อ 1 เป็นการบ้าน 1 ข้อแล้วนะ ข้อที่ 2 ถังน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ถ้าเห็นโจทย์ลักษณะว่ามันเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากให้รู้เลยว่าเป็นการหาปริมาตร มี 2 สูตรก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงกับพื้นที่ฐานคูณสูง เขาบอกว่าวัดขนาดภายใน การวัดขนาดภายในก็คือการหาความจุ วัดแล้วกว้าง 0.8 เมตร ยาว 1 เมตร สูง 0.5 เมตร ในถังน้ำมีน้ำอยู่ 160 ลิตร โจทย์ถามว่าระดับน้ำในถังสูงเท่าไหร่ สังเกตว่าตรงนี้โจทย์ให้ความสูงมาแล้ว แต่โจทย์ไปถามความสูงอีก เพราะฉะนั้น เดี๋ยวคุณครูลองวาดภาพให้ดู มันจะเป็น ถังน้ำใช่ไหมคะถังน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก โจทย์เขาชอบเป็นถังน้ำจังเลยไม่รู้ทำไม เป็นอย่างอื่นก็ไม่ได้ เพราะว่าถังน้ำมันง่ายสุดใช่ไหม วัดขนาดภายในกว้าง 0.8 ยาว 1 เมตร สูง 0.5 เมตร ทีนี้เขาบอกว่าเขา ในน้ำเนี่ยมันมีถัง เอ้ย ในน้ำมันมีถัง <laughs> ในถังมันมีน้ำ ในถังมันมีน้ำอยู่ใช่ไหมคะในถังมันมีน้ำเขาบอกว่าน้ำในถังตรงเนี้ย สูงเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นความสูงที่เขาให้มา 0.5 ตรงเนี้ยเกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวนะคะ เพราะว่าตรงนี้คือความสูงของถัง แต่โจทย์ถามจริงๆคือความสูงของระดับน้ำ ทีนี้ ตรงฐานเนี่ยกว้าง 0.8 ยาว 1 เมตร ก็ใช้ตรงนี้ได้เลย เพราะว่ามันเป็นถังใบเดียวกัน เพราะฉะนั้นความกว้างกับความ ยาวจะต้องเท่ากัน เนาะ เพราะฉะนั้นใช้สูตรอะไรได้เลย กว้างคูณยาวคูณสูงใช่ไหมคะ ความจุคือกว้างคูณยาวคูณ กว้างคูณยาวคูณสูง แต่ตรงนี้เนี่ยสังเกตนิดนึง หน่วยตรงนี้เป็นลิตร เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเมตร หนูจะต้องเปลี่ยนหน่วยลิตรให้เป็นหน่วย ลูกบาศก์เมตร ขอย้ายขึ้นไป ย้ายไปไหนได้บ้างย้ายไปนี่ หนูต้องเปลี่ยนหน่วยลิตรให้เป็นหน่วยลูกบาศก์เมตรนะคะ เปลี่ยนได้ไหมได้ เพราะว่าเรียนไปแล้วนะคะ วิธีทำอยากได้หน่วยอะไรให้เอาหน่วยนั้นไว้ด้านขวา ทำไมคุณครูถึงอยากได้หน่วยลูกบาศก์เมตร เพราะ กว้างกับยาวเนี่ยเป็นเมตร เวลาคูณแล้วเนี่ยมันจะได้เป็นลูกบาศก์เมตร เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนหน่วยลิตรเป็นลูกบาศก์เมตร เรารู้ว่า 1,000 ลิตร เนื่องจาก 1,000 ลิตร เท่ากับ 1 ลูกบาศก์เมตร เพราะฉะนั้นเรามี 160 ลิตรค่ะ จะได้เท่ากับกี่ลูกบาศก์เมตร เปลี่ยนจากหน่วยเล็กไปหน่วย ใหญ่ใช่ไหมคะ หน่วยลิตรเล็กกว่าหน่วยใหญ่ เพราะฉะนั้นใช้การหาร เอา 160 หารด้วย 1,000 ได้คำตอบเท่าไหร่นะคะ อันนั้นเป็น ปริมาตร เอ้ย เป็นความจุ ทีนี้เราใช้สูตรความจุ ของ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ข้อนี้ใช้สูตรกว้างคูณยาวคูณสูง ทีนี้ความจุเราได้แล้วใช่ไหมคะ ที่เราหามาได้ตรงนี้ให้เอามาใส่ฝั่งนี้ เท่ากับกว้างเท่าไหร่กว้าง 0.8 ยาวเท่าไหร่ยาว 1 ความสูงคือเราต้องการหาเรายังไม่รู้ อย่าใส่สูงตรงนี้ไปนะคะ เพราะว่าตรงนี้คือสูงของถังไม่ใช่สูงของระดับน้ำ โจทย์ถามความสูงของระดับน้ำ เพราะฉะนั้นเราต้องหาความสูงใหม่ ความสูงหน่วยจะเป็นเมตร ใช่ไหมคะ ทีนี้หาคำตอบได้เสร็จสรรพแล้ว มีเป็นการย้ายข้างเนาะ หาความสูงได้แล้ว หน่วยมันจะเป็นเมตรอยู่ถูกต้องไหม แต่เวลาโจทย์ถามหน่วยเป็นเซนติเมตร เพราะฉะนั้นหนูจะต้องเปลี่ยนจากหน่วยเมตรเป็นเซนติเมตร เรารู้ว่า 1 เมตรเท่ากับ 100 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นให้กลับไปเปลี่ยนหน่วยเองนะคะ หาคำตอบเองแล้วก็เปลี่ยนหน่วยกลับจากหน่วยเมตรเป็นหน่วยเซนติเมตรเองเนาะ วันนี้มีการบ้านแค่ 2 ข้อนะคะ เพราะฉะนั้นทำให้เสร็จเดี๋ยวค่อยมาส่งคุณครูในวันศุกร์เนาะ โอเค ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ อย่าลืมทำงานแล้วก็เข้าเรียนให้ครบทุกวิชาเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ